ธนาชัยประสิทธิ์นะฮะซึ่งเป็นผู้แทน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาที่นี่ในเวลา 8:30 น.เหมือนหนูคนนี้
มันเป็นรุ่นไหนคะพยัคฆ์น้อยนะคะ
อ๋อมันเป็นรุ่น
นี
ไม่ใช่โรเล็ก
่ จริงๆแล้วกะโชว์นาฬิกานะคะท่านผู้ฟัง
ใส่นาฬิกาเรือนนี้มา6 ปีเต็มยังไม่รู้เลยว่ามันยี่ห้ออะไรเพราะมันตัวเล็กมากเลยนะฮะ
โรเล็กนะคะ
คนที่ซื้อให้ไม่ใช่ใครอื่นสีภร
ราชการจังหวัดราชบุรีในนามคณะกรรมการจัดงาน ขออนุญาตรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ ดังนี้ ด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาต่อการพัฒนาประเทศ ทรงสนับสนุนให้เยาวชนได้รับโอกาสการศึกษาที่ดีและเท่าเทียมกัน จึงทรงมีพระดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัด และจังหวัดราชบุรีดำเนินโครงการหนึ่งใจติวให้น้องขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชน เข้าเรียนกวดวิชาจากสถาบันกวดวิชาใดๆมาก่อน การจัดงานครั้งนี้แก่ผู้สนับสนุนโครงการและกล่าวเปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้อง
ค่ะท่านที่สองนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญตัว ค่ะท่านที่สี่นะคะ ค่ะท่านที่หกนะคะ ค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะสหกรณ์โคดมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ค่ะท่านที่แปดนะคะขอเรียนเชิญตัวแทนนะคะ ค่ะท่านที่เก้านะคะตัวแทน ค่ะ และท่าน ลำดับต่อไปนะคะ
ราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการหนึ่งใจติวให้น้องทุกท่าน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้านายธนาชัยประสิทธิ์ มาเป็นผู้แทน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องโอสถสภา Road to U City ในวันนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเห็นว่าการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้รับการศึกษาที่ดี จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า ทั้งยังเป็นการลดปัญหาและภาระทางสังคมได้อีกทางหนึ่ง จึงมีพระดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัด จัดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องขึ้น เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน โดยสถาบันกวดวิชาชั้นนำของประเทศไทย ตนมีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนา
พรวดี ท่านสมนันท์นิมิตสิทธิ์ครับ
คณะติวเตอร์นะคะรวมไปถึงทีมงานนะคะจากอาจารย์เจียด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะสำนักงานนะคะและหน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะนะคะจับนะคะช็อตแรกเดี๋ยวขอเป็นผู้ที่
ขอสองชุดนะครับ ครับขอสองชุดครับขออนุญาตครับ
ค่ะ
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่าน ธนาให้การสนับสนุนโครงการ100%
ถูกต้องนะคะและแน่นอนเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีเหล่าคณาจารย์นะคะที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆอย่างเต็มเปี่ยมกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ตอนนี้มีนักเรียนเข้ามาสู่โรงเรียนนะครับ
เยอะมากๆนะคะเอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ที่ไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
เนี่ยคุณหนูที่นั่งอยู่นี้นะครับอยากจะเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ RCTV นะฮะยังเป็นเรียกว่าน้องๆนะครับนักข่าวเป็นเคเบิลทีวีที่สามารถดูด้วยการทักทายไปยังคุณหนู ทุกจุดเลยนะฮะทุกแถวเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าเราจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่7แล้วนะคะท่านค่ะ
ครับ
มันมีคนได้100เต็มด้วยนะลูกแสดงว่ามันง่ายมากเลยวันนี้นะ หนูต้องซีเรียสนะไม่ว่าจะเป็นวิทย์ไม่ว่าจะเป็นศิลป์ไม่ว่าศิลป์ภาษาทุกข้อสามารถทำแบบนี้ ออกเลยนะคะข้อสอบเอ็นทาเนี่ยข้อสอบแบบปีล่าสุดเนี่ยนะ ได้ลิขสิทธิ์เขาให้ใช้ได้ต่อเมื่อหลังผ่านไปแล้ว3 ปีให้ใช้ได้นะฮะแต่ในเว็บมีนะในเว็บมีลงผู้นั้นเขา